คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งอาการเครื่องซักผ้าดัดแปลงนะครับ ที่มันหมุนไปทางเดียวนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเครื่องซักผ้ามันจะหมุนไปแล้วก็หมุนกลับเนาะนะครับ เครื่องถังเดียวนี่ส่วนมากก็จะเป็นโปรแกรมของมันนะครับ แต่ว่าจากที่มาดัดแปลงก็คือว่าที่ผมว่า คันเรามาดัดแปลงจั่งซี้แล้วมันสิใช้งานได้โดน มันก็คือว่าจั่งซี้ล่ะครับ มันเวลาเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเฉพาะอย่าง ระบบอิหยังต่างๆ มันก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับ แบบใช้มือหมุนมันก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างๆ ไปได้นะครับ เพราะว่าฮ้างตัวใดเราก็เปลี่ยนตัวนั้นนะครับ จนกว่าโคมมันสิฮ้างไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ผมขอเบิ่งตัวอย่างคร่าวๆ นะครับ ก็อาจสิตัดเฮ็ดเป็นหลายคลิปจักหน่อย เพราะว่ามันยาวเนาะ ก็เลยลองมาเบิ่งคร่าวๆ นะครับ ว่าการทำงานที่ว่ามันหมุนทางเดียวมันเป็นจั่งใดนะครับ มันก็สิไปเลยจั่งซี้ล่ะครับ นี่ จังหวะนี้มันสิหมุนกลับเลยครับ มันบ่กลับครับ นี่มันตับแล้ว มันบ่กลับนะครับ มันก็สิไปเรื่อยๆ จนครับ ได้รอบที่หมุนไปอีกทีหนึ่ง มันก็จั่งมาทำงานอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมครับ ซึ่งมันทำให้ผ้าบ่สะอาดเนาะนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด เดี๋ยวผมจะพามาซ่อมแซมอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับเนาะ